คลิปนี้เรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่านะครับว่าโอกาสมากน้อยมากแค่ไหนที่แชงคูดนั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้นะครับหนึ่งประเด็นนะครับที่เป็นประเด็นที่สำคัญของแชงค์เลยนะครับนอกจากการที่พี่แกนั้นนะครับไปแย่งชิงพลังผลปีศาจนะครับอย่างผลนิกะนะครับมาจากรัฐบาลโลกอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญเลยนะครับจากประเด็นนะครับที่แชงค์นั้นบุกไปที่แมรีจัวใช่ไหมโดยพี่แกนั้นก็คีบอีแตะเข้าไปแบบชิวๆสบายๆนะครับยังกับไปเลือกน้องเบอร์ตองที่ไหนครับคือพี่แกเข้าไปชิวๆสบายๆตามสไตล์พี่เบิร์ดเลยนะครับคือเข้าไปแบบชิลมากๆเลย จึงทำให้หลายคนก็สงสัยแหละครับว่าเฮ้ยจากหลายครั้งที่ผ่านมาแชงค์นั้นน่ะได้รับการยกเว้นจากรัฐบาลโลกค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับหรือว่าแชงค์นั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่านะครับจึงทำให้ฝั่งของห้าผู้เฒ่านั้นนะครับไม่กล้าจะยุ่งย่ามนะครับกับทางด้านของแชงค์เลย จึงทำให้มันก็เลยเกิดสองแง่มุมนะครับสรุปแชงค์นั้นเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่านะครับหรือเป็นเพียงแค่ชายธรรมดาธรรมดานะครับที่อยากขี้ปีแต่เข้าไปคุยนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนก็ตามสไตล์ช่องของเรานะครับถ้าจะมีการพูดคุยอะไรแบบนี้เราจะต้องมีข้อมูลนะครับมายันให้กับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับและมาดูกันดีกว่านะครับสรุปแชงค์นั้นนะครับมีโอกาสมากน้อยมากแค่ไหนในการที่พี่แกนั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้า แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็ม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าสาเหตุหลักๆ ที่หลายคนสงสัยว่าแชงค์นั้นอาจจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่านะครับจากที่ลองนะครับอ่านจากคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ในช่องเราหรือนะครับไปแบบว่า research นะครับถามผู้คนมาดูส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมี สองเหตุผลหลักๆ ก็เหตุผลแรกที่ผมพูดไปนะครับก็คือแชงค์นั้นนะครับดูเหมือนว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะเกรงใจในตัวของแชงค์นะครับเกินหน้าเกินตาไปหน่อยนะครับก็เลยคิดว่านะครับแชงค์นั้นอาจจะมีเอี่ยวกับฝั่งรัฐบาลโลกก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าอะไรแบบนี้ หรืออีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือหลายคนคิดว่าตัวละครแชงค์นั้นบางทีแล้วอาจจะเป็น last boss หรือเปล่า feel แบบว่าหักมุมอะไรแบบนี้ตามแบบว่าสไตล์ละครไทยตามสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ก็คือแบบมีการหักมุมนะ แบบว่าทางด้านแชงค์นั้นเป็นตัวร้ายอะไรอย่างนี้อยู่ฝั่งของรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือสองเหตุผลหลักๆละกันที่ทำให้หลายคนคิดว่าแชงค์นั้นอาจจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้านะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมถ้าจะคิดแบบนี้จริงๆโดยส่วนตัวผมว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรนะถ้าจะคิดกันแบบนี้แต่โอเคเราจะมาคิดเฉยๆไม่ได้ เราก็ต้องลองมาหาข้อมูลดูว่ามีส่วนไหนที่มันเชื่อมโยงหรือเปล่าว่าแชงค์นั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าอ่ะเราลองดูประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับก็อย่างมหาสงครามมารินฟอร์ดที่หลายคนสงสัยว่าพอแชงค์นั้นปรากฏตัวขึ้นทำไมกันนะครับเซนโงคูนั้นนะครับถึงตัดสินใจนะครับในการที่แบบว่าเอ้ยไม่สู้ต่อแล้วหยุดการต่อสู้นี้เถอะดูเหมือนว่าเซนโงคูนั้นจะเกรงใจเกรงใจนะครับในตัวของพี่แชงค์ซะเหลือเกินนะครับหรือว่าพี่แชงค์นั้นเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่านะครับแต่โอเค หากเรามองในมุมนั้นเนี่ยผมว่าน้ำหนักมันน้อยกว่ามากหากมองอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือสงครามมารีนฟอร์ดในตอนที่เราเห็นในตอนนั้นเนี่ยก็คือกลุ่มหนวดขาวก็แตกไปแล้วหนวดขาวก็ตายไปแล้วนะครับรัฐบาลโลกนั้นก็คือกำชัยชนะได้แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับสามารถประกาศศักดาชนะหนวดขาวได้แล้วนะครับอย่างที่สองเลยนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปประกาศศักดาใช่ไหมทั่วโลกรู้แล้วนะครับว่ารัฐบาลโลกนั้นเจ๋งแค่ไหนนะครับทหารเรือนั้นเก่งแค่ไหนซึ่งแน่นอนนะครับสองสิ่งนี้เนี่ยมันก็แทบจะประสบผลสำเร็จหมดและกับสิ่งที่พวกเขาได้ทำนะครับอ่าลืมพูดไปนะครับมีเอสตาอีกนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับค่อนข้างประสบผลสำเร็จหมดแล้วนะครับทางด้านรัฐบาลนั้นก็แทบไม่ต้องไปเอาอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะอย่าลืมว่าพวกเขาก็สูญเสียด้วยเช่นกันนะครับทหารมากมายนะครับต้องบาดเจ็บต้องล้มตายลงไปนะครับจากสงครามครั้งนี้ การที่เซนโงคูนั้นเป็นจอมพลเรือนะครับเป็นผู้นำที่ดีนะครับย้ำนะเป็นผู้นำที่ดีนะครับมันย่อมแตกต่างนะครับจากอาคายนูแน่นอนเพราะเซนโงคูนั้นนะครับเป็นผู้นำที่ดีรักลูกน้องใช่ไหมไม่แปลกที่เซนโงคูจะเลือกตัดสินใจในการหยุดสงครามครั้งนี้ซะนะครับเพราะว่าหากจะท้าตีท้าไฟกับแชงคูต่อไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนนะครับเอาง่ายๆเลยเราเห็นใช่ไหมอย่างไคโดที่สู้กับลูฟี่เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าการต่อสู้ระดับจักรพรรดินั้นมันไม่ธรรมดาจริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับที่สามารถคว่ำจักรพรรดิสักคนหนึ่งได้นะครับก็ไม่แปลกที่เซนโงคูนั้นจะตัดสินใจนะครับในการหยุดสงครามครั้งนี้นะครับก็คือร่วมมือกับแชงค์นี่แหละแชงค์บอกว่าหยุดนะเซนโงคุก็เลือกที่จะหยุดนะครับอันนี้มันเป็นผลที่ค่อนข้าง make sense อยู่นะครับว่าทำไมสงครามถึงหยุดซึ่งแน่นอนหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าแบบว่าเป็นกรณีที่แชงค์อาจจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าเซนโงคุเลยเกรงใจนะครับเราต้องย้อนกลับไปก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เป็นคนของเผ่ามังกรฟ้านะครับและยิ่งถ้ากรณีของแชงค์นะครับเชื่อว่าอ่ะสมมติถ้าสมมตินะถ้าเนื้อเรื่องมันจะเขียนว่าแชงค์นั้นเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าจริงๆมันก็คงจะเป็นแค่อดีตคนของเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมซึ่งในเรื่องเนี่ยถามว่าคนที่เป็นอดีตเผ่ามังกรฟ้าจริงๆแล้วรัฐบาลโลกไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือแทบไม่ให้เกียรติเลยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับโดฟามิงโก้ก่อนหน้านี้นะครับพี่แกก็เคยเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมและพี่แกนั้นนะครับก็จัดการฆ่าพ่อตัวเองนะครับแล้วก็ส่งกลับไปนะครับให้กับทางด้านของรัฐบาลโลกเพื่อให้ตนเองนั้นสามารถกลับไปเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าได้อีกนะครับแต่ว่ารัฐบาลโลกก็ไม่ได้สนใจนะครับโดฟามิงโก้นะครับกับถีบหัวทิ้งไปด้วยซ้ำมันก็เป็นการยืนยันได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับว่าสถานะการเป็นเผ่ามังกรฟ้านั้นก็คือเป็นสถานะนะครับที่เอาไว้ในการดูแลเท่านั้นก็เหมือนเป็นอำนาจหนึ่งอำนาจและการเป็นหัวโขนหนึ่งหัวโขนให้คนทั่วโลกนั้นกลัวนะครับแต่จริงๆแล้วรัฐบาลโลกก็ไม่ได้แคร์นะครับคนของเผ่ามังกรฟ้าขนาดนั้นนะครับอย่างโดฟาก็ไม่เอากลับเข้าไปซึ่งอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่คนมักจะสงสัยว่าหรือว่าทางด้านของฝั่งรัฐบาลโลกนั้นไม่อยากเปิดเผยหรือเปล่าว่าคนระดับจักรพรรดิอย่างแชงค์นั้นเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งแน่นอนถ้าจะเป็นกรณีแบบนั้นนะครับกรณีของโดฟามิงโก้นั้นนะครับรัฐบาลโลกก็คงจะไม่เอาเข้ามาในการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแน่ๆเพราะแน่นอนนะครับว่าทางด้านของรัฐบาลนั้นต้องรู้อยู่แล้วว่าโดฟามิงโก้นั้นนะครับเคยเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้ามาก่อนเพราะว่าทางด้านของเซนโงคุนั้นนะครับก็รู้จักกับโคราซอนใช่ไหมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับต้องรู้เรื่องราวตรงนี้อยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะปิดบังได้ หรืออีกหนึ่งประเด็นใหญ่ๆที่สำคัญเลยนะครับจนเกิดกระแสว่าทางด้านของแชงค์นั้นนะครับเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้ากับการที่แชงค์นั้นนะครับก็คือคีบอีแตะเข้าไปนะครับที่แมรีจัวนะครับถิ่นนะครับของเผ่ามังกรฟ้าขนาดนั้นนะครับเออมันก็เลยเกิดประเด็นไงหรือว่าแชงค์เป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าเอาจริงๆประเด็นนี้อย่างที่ผมพูดไปนะครับน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดที่ว่าเออในการที่คนคนหนึ่งนั้นจะบุกเข้าไปจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าได้ไม่อย่างนั้นซาโบก็คงเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าซาโบก็บุกเข้าไปเหมือนกันถูกไหมล่ะก็เลยมันไม่สามารถแบบยืนยันได้ขนาดนั้นและแชงมานะครับเพื่อเตือนนะครับเกี่ยวกับชายคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการบอกชัดเจนนะว่าเป็นการเตือนนะครับไอ้ชายคนหนึ่งคนนั้นเนี่ยคือใครกันแน่นะครับแต่การที่แชงเข้าไปมันก็คงจะเป็นการเข้าไปนะครับในฐานะสี่จักรพรรดิคนหนึ่งนะครับที่พยายามเคลื่อนไหวนะครับอยู่เบื้องหลังของโลกวันพีซอยู่นะครับก็คือแชงเข้าไปนะครับในฐานะพูดคุยซึ่งแน่นอนนะครับการที่แชงบุกมาขนาดนี้รัฐบาลโลกก็คงไม่อยากจะไปยุ่งย่ามสักเท่าไหร่นะครับคือ feel แบบว่าถ้ามาต่อสู้กันตอนนี้เนี่ยห้าผู้เฒ่าแย่แน่นอนนะครับเพราะผู้นำต่างๆนะครับก็อยู่ที่แมรีจัวใช่ไหมเผ่ามังกรฟ้าก็อยู่ที่เมรีจัวนะครับกำลังคนที่อยู่ในตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรรับประกันได้เลย ว่าจะสามารถต่อกรนะครับกับทางด้านของแชงคูดได้ใช่ไหมส่วนประเด็นนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นน่ะถ้าถามผมว่ารัฐบาลโลกจะกลัวอะไรในตัวของแชงมากที่สุดนะครับก็คงจะเป็นแค่ประเด็นที่แชงนั้นนะครับเคยครอบครองนะครับหรือว่าเคยขโมยนี่แหละพลังผลนิกะไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแน่นอนรัฐบาลนั้นพยายามปกปิดเรื่องราวตรงนี้เอาไว้นะครับไม่อยากให้ผู้คนนั้นรับรู้ จึงนำให้นะครับการที่แบบทำดีกับแชงหน่อยก็ดีนะไม่งั้นแชงนะครับเปิดโปงเรื่องนี้นะครับว่าไอ้พลังผลปีศาจนิกานั้นมีอยู่จริงและผู้คนนั้นไปค้นหานะครับจะเกิดเรื่องแย่มากๆนะครับเหมือนที่โรเจอร์เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้กับการที่โรเจอร์นะครับประกาศว่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมีอยู่จริงใช่ไหมและคนก็ไปเป็นโจรสลัดกันใหญ่เลยและหากมีการประกาศนะครับว่าไอ้ผลยางยืดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ยางยืดนะมันเป็นผลนิกานะครับผลในอดีตของจอยบอยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยอาจจะมีความสำคัญเกี่ยวกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชในอนาคตก็เป็นไปได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมจึงทำให้รัฐบาลโลกนั้นนะครับหรือทางด้านผู้เฒ่าก็ต้อง play safe ไว้ก่อนใช่ไหมก็เลยแบบว่าอาจจะต้องพูดคุยหรือทำอะไรดีๆกับแชงไว้บ้างนะครับมันไม่มีแบบว่าส่วนไหนเลยเนี่ยครับที่จะไปเชื่อมโยงถึงขนาดที่แชงนั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือถ้าแชงนั้นเป็นคนแบบว่าเป็นลูกของคนที่มันยิ่งใหญ่จริงๆผมเชื่อว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่าคนของเผ่ามังกรฟ้านะครับคืออยู่ในระดับที่เหนือไปกว่าเผ่ามังกรฟ้าอามโนไปอาจจะเป็นลูกของท่านอิมก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็โอกาสน้อยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปต่อให้เป็นลูกของเผ่ามังกรฟ้านะครับมันไม่ได้มี impact มากมายอะไรนะครับขณะที่รัฐบาลโลกนั้นต้องกลัวนะครับก็กรณีที่ผมยกง่ายๆที่ผมพูดไปมันก็ไปเทียบกับกรณีของโดฟามิงโกนั่นแหละโดฟามิงโกก็เป็นอดีตลูกของคนเผ่ามังกรฟ้าด้วยเช่นกันยังไม่ได้รับการดูแลดีๆนะครับขนาดแชงคูดเลยถูกไหมแหละครับอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พยายามมาอธิบายแหละครับว่าทำไมนะครับโอกาสที่แชงนั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้านั้นนะครับมันน้อยเสียเหลือเกินนะครับคือมันน้อยมากๆเลยมันไม่ได้มีโอกาสเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นเพื่อนๆนะครับมีความคิดยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่างที่ผมพูดไปในหลายๆครั้งในหลายๆคลิปแหละครับว่าจริงๆคลิปพวกเนี้ยคลิปแบบแนวแบบว่าแชงนั้นเนี่ย เป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าตัวละครตัวนั้นมีฮาคิมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยจริงๆผมจะปฏิเสธไม่ทำเลยก็ได้นะแต่ก็มองอีกมุมนึงนะครับถ้าเราปฏิเสธไม่ทำเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาแบบมีใครคนนึงนะครับไปถามข้อมูลกับอาจารย์อะไรเนี่ยหรือว่าไปพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วอาจารย์บอกปัดตกไปว่าเป็นเด็กอย่าเพิ่งรู้หรอกอ่ะหรือถามพ่อแม่อะไรเงี้ยเออเป็นเด็กอย่าเพิ่งรู้ไปหรอกเดี๋ยวค่อยรู้ทีหลังนะครับคือเราไม่ได้เหตุผลอะไรที่ชัดเจนแบบนั้นน่ะสู้ที่แบบว่าเออเราลองไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาลองเปรียบเทียบแล้วก็ให้เหตุผลที่ชัดเจนผมว่าไอ้จุดนี้น่าจะดียิ่งกว่านะคือเอาง่ายๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องผลักคนออกแบบ feel ว่าเอ้ยผมอยากให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยแต่แบบว่าบางทีเอ้ยเราคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้หรอกแล้วก็ไปว่าคนคนนั้นนะครับเอ้ยไปคิดเรื่องแบบนี้ทำไมไปเอาคิดเรื่องที่มันดีกว่านี้หรือเปล่าผมว่ามาพูดคุยกันแบบเนี้ยน่าจะดีกว่านะครับก็เลยลองไปหาข้อมูลมาว่าโอกาสที่แชงค์นั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้ามากน้อยมากแค่ไหนนะครับซึ่งเท่าที่ไปหามาก็ตามที่เห็นในคลิปเลยว่าโอกาสเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลต่างๆแล้วมันค่อนข้างน้อยมากๆเลยที่แชงค์นั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าก็เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์แย้งมาได้นะเผื่อมีข้อมูลตรงไหนนะครับที่มันน่าสนใจกว่านี้นะครับหรืออาจจะอัปเดตกว่านี้ก็ได้นะครับเผื่อแบบว่ามีอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาเกี่ยวกับประเด็นนะครับว่าแชงค์นั้นมีโอกาสมากน้อยมากแค่ไหนกับการที่พี่แกนั้นจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าก็สามารถนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและอยากจะรับชมอะไรนะครับเกี่ยวกับวันพีซก็คอมเมนต์มาด้วยเช่นกันก็ช่วงหลังนี้พยายามนะครับจะทำทั้งเรื่อง basic นะครับเรื่องแบบว่ายากๆหน่อยนะครับ basic ก็สำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาจะได้รู้เรื่องราวเก่าๆนะครับที่แบบว่าหลายคนสงสัยบ้างหรือเรื่องราวใหม่ๆนะครับก็พยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ